Frankincense ค่ะ Frankincense เป็นตัวที่ ชอบมากๆนะคะบีชอบมากๆเพราะว่าคุณสมบัติเยอะมากนะคะอย่างแรกก็คือเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการทำให้เรารู้สึกสงบนะคะทำสมาธิผ่อนคลายนะคะเราดมแล้วก็เรารู้สึกสบายนะคะชื่นใจเนาะเพราะว่าตัว Frankincense เนี่ยมันจะทำให้ เรารู้สึกที่จะ รู้สึกผ่อนคลายมากๆนะสงบมากๆก็จึงใช้ในเรื่องของการนั่งสมาธินะคะใครที่แบบชอบนั่งสมาธิสวดมนต์เนี่ยใช้ Frankincense ก็จะทำให้เรานิ่งได้ดีมากเลยค่ะต่อมานะคะ Frankincense ยังช่วยในเรื่องของความงามนะคะใครที่ผู้หญิงเนี่ยก็คือถือว่าเป็นสูตรคลีโอพัตราเลยเนาะคลีโอพัตราใช้ Frankincense นะคะ คือสมัยก่อนเนี่ยมัมมี่ค่ะจะใช้ Frankincense ในกำยานเนี่ยก็คือ Frankincense ก็คือกำยานเนาะในการที่จะดองหรือรักษาคุณภาพของศพเอาไว้ให้มันไม่เน่าไม่เปื่อยนะคะมันเป็นสูตรหนึ่งในตำรับที่มี Frankincense อยู่ด้วยดังนั้น Frankincense จึงใช้ในเรื่องของการเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่ได้ด้วยนะคะสำหรับผู้หญิงก็ผสมในครีมที่เราใช้เป็นประจำหรือว่าหยดหนึ่งหยดแล้วก็ตามด้วยครีมลงไปแล้วก็ผสมทาหน้าได้ทุกวันนะคะก็ Frankincense เป็นอะไรที่ดีมากๆเอามาใช้นวดหน้าก็ได้นะคะผสมกับน้ำมันมะพร้าว1ช้อนโต๊ะต่อ1หยดนะคะนวดหน้าได้ทุกวันนะคะ หรือ Frankincense เองเนี่ยยังใช้ในเรื่องของเสริมภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะคะ Frankincense มีแบบเป็น Vitality นะคะหรือเป็นขวดขาวดังนั้นเนี่ย ถ้าในแคตตาล็อกอันไหนที่มีขวดขาวเนี่ยสามารถทานได้นะคะแต่ว่ารสชาติมันอาจจะไม่ได้แบบเหมือนเลมอนเท่าไหร่นะคะคือมันจะเหมือนยานิดนึงก็หยดใต้ลิ้นเสริมภูมิคุ้มกันเราได้นะคะ ตัว Frankincense เองเนี่ยน้ำมันทุกชนิดน่าจะมีความถี่ Frankincense เองมีความถี่สูงนะคะดังนั้นเวลาที่เราใช้เนี่ยเราจึงรู้สึกว่ามันรู้สึกดีขึ้นทันทีนะคะวิธีการใช้นะคะก็หยด 1-2 หยดในเรื่องของการสูดดมนะคะเพื่อให้เรารู้สึกผ่อนคลายหรือทำสมาธิ 1-2 หยดนะคะในการที่เราจะมาทา บริเวณหน้าของเราต่อครั้งนี่ถือว่าเยอะแล้วนะคะ 1-2 หยดปกติเราต้องผสมน้ำมันเนาะหรือผสมครีมนะคะเพื่อเจือจางหน่อย ต่อมาก็จะเป็น 1-2 หยดในการที่เราจะทาบริเวณกระดูกสันหลังนะคะตรงกระดูก ตรงที่เรามันปูนขึ้นมานะคะตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะคะก็ Frankincense เนี่ยถือว่าเป็นน้ำมันที่บีรักมากๆนะคะแล้วก็กลิ่นมันดีมากๆเลยเนาะถ้าใครที่ชอบกลิ่นแบบ กำยานหน่อยนะคะก็จะให้แนะนำว่า Frankincense ดีมากแล้วก็ช่วยในเรื่องของการนอนหลับด้วยนะคะทำให้เราผ่อนคลายได้ดีค่ะ ก็ สามารถที่จะ ใช้ได้นะคะ